สวัสดีครับ ผม kruvisart ปุญญานะครับ จากสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้มา ในการต่อหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง คู่ขนานนะครับ ตัวนี้ โชว์หน่อย โชว์หน่อย เอาหม้อแปลงมาขนานกันนะครับ หม้อแปลงสวิตชิ่งก็ ขนานแบบ ง่ายๆก่อนนะครับ ง่ายๆก่อน ก็สองตัวนะครับ เอาตัวเหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาคล้ายกัน แกะมาจาก switching com นะครับ ก็ เอามาต่อขั้ว เหมือนกัน ออกเหมือนกันอะไรทำนองนี้นะครับ เอามาดูวงจรนะครับ วงจร เมื่อสักครู่ผมต่อเดี่ยวไปแล้ว อันนี้ต่อขนานกัน ตรง power output นะครับ power output output ตรงไหน ดูวงจรตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ จอนี้ power transistor สองตัวเนี่ยนะครับ แบบ half bridge นะครับ half bridge ต่อขับหม้อแปลงตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ผมมีหม้อแปลงสองตัว คิดว่าจะขยายกระแสให้สูงขึ้นนะครับ ขยายกระแสสูงขึ้นโดยการปรับ ตัวขับนะครับ ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ตัว หม้อแปลงนะครับ เพื่อให้กระแสสองตัวนี้ ไหลสูงขึ้น เอาไปประยุกต์ใช้งานที่ต้องการกระแสสูงนะครับ ท่านผมก็เลย มองว่าไอ้สองตัวนี้เป็นตัวแปรน่าจะเพิ่มกระแสได้ ก็คือเพิ่มกระแสผ่าน ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ตัวหม้อแปลง อันหม้อแปลง มีอยู่ บางส่วนก็คือ รื้อมาจากของเก่านะครับ ของเก่างั้นผมขนานแล้วก็ได้วงจรนี้ จอนี้ตัด ทอนมานะครับ ตัดต่อมาเป็นวงจรนี้ ก็ตอนนี้ใส่ไดโอดแยกอยู่นะครับ ยังไม่ ไม่ขนานตรงนี้ ขนาน Input นะครับ Input ขนาน Output แยกอยู่ พอแยกเสร็จเอาไดโอดแยกอีกนะครับ แยกอีกเพื่อให้มีบวกลบนะครับ บวกลบ ตรงนี้ก็ได้ไฟบวกออกมา ผมป้อนไปหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ตรงนี้ นะครับ supply ตรงนี้ผมเลี้ยงไว้ที่หนึ่งร้อยโวลต์ ดี ซี นะครับ อ่า ร้อยโวลต์ ดี ซี เพื่อความปลอดภัยผมเองนะครับ ผมเอง เพราะว่าทดลองต้องการไฟ ที่จับได้นะครับ จับแต่ต้องได้วัด scope ได้ ก็ isolate ให้ไฟต่ำลงนิดนึงนะครับ นิดนึง ก็ได้ร้อยโวลต์ ใส่ร้อยโวลต์เข้ามานะครับ ไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ ก็คือเลี้ยง power ตัวนี้นั่นเอง นี่ ตัวนี้ เลี้ยงเอาไว้ร้อยโวลต์ก่อนนะครับ ปกติไฟตรงนี้ สองร้อยยี่สิบ มาจะเป็น สามร้อย โวลต์นะครับ สามร้อย โวลต์ แต่ว่า มันแรงไปนะครับแรงไปผมทดลองก่อนนะครับทดลองก่อนชำนาญแล้วเดี๋ยวเอาสามร้อยใส่อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้วงจรนี้เสร็จนะครับก็ ใส่ไดโอดไปสี่ตัว ไฟออกตัวเก็บประจุ วงจร power output output ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ก็ไปดูตัวเก่าก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัดทอนมาเป็นรูปนี้นะครับรูปนี้ ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนี่นะครับวงจรที่ทดลอง power transistor นะครับสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ อาการใช้ได้นะครับไม่ ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนก็โอเคถูกใจนะครับ จากเมื่อก่อนที่จับไม่ได้เลยร้อนตอนนี้เย็นแล้วนะครับเย็นแล้วแสดงว่ามันแมทกัน หม้อแปลงแมทกันเลี้ยงหม้อแปลงได้นะครับหม้อแปลงตอนนี้ยังไม่ใส่โหลดนะครับยังไม่ใส่โหลด ก็ no load อยู่นะครับหม้อแปลง no load ก็จะใส่โหลดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหาโหลด ปลอมมาใส่ จะไปขับอะไรเล่นๆดู หม้อแปลงนะครับก็ไม่ร้อนนะครับหลายส่วน ก็โอเคใช้ได้นะครับหม้อแปลงไม่ร้อนนะครับ ไดโอดนะครับไดโอดชุดนี้สองตัวนะครับสองตัวตัวนี้ซ้ายขวานะครับซ้ายขวา ก็ ไม่ร้อนนะครับ อาการปกติเย็นนะครับสงสัยโหลดยังไม่มีนะครับโหลดยังไม่มีแต่หลายตัวทดลองมาแล้วโหลดไม่มีก็ร้อนนะครับแสดงว่า เป็นไป ตาม เงื่อนไขที่อยากได้นะครับเงื่อนไขที่อยากได้ อยากได้กระแสสูงตอนนี้กำลังหาวิธีอยู่นะครับ อ้าว ทดลองแล้วปรับแรงดันได้นะครับแรงดันได้นี่ผมปรับแรงดันเอาพุตได้นะครับ วงจรนี้ ก็ปรับตรงไหนปรับที่ ที แอล สี่เก้าสี่ นะครับ ปรับตัว วอลลุ่มตัวนี้เหมือนเดิมอ่ามาดู ตัวนี้วงจร สี่เก้าสี่ ปรับที่วอลลุ่มตัวนี้นะครับก็วงจร modify switching ที่มีในคลิปนะครับก็ปรับตัวนี้นะครับช็อตขาหนึ่งลงกาวเมื่อไหร่ที่ขาหนึ่ง ลงกาวนะครับมันก็จะทำให้ output สูงสุดอย่างเงี้ยนะครับสูงสุดแต่ถ้ามีแรงดันเลี้ยงตรงนี้นะครับไฟมันจะออกน้อยนะครับน้อย ไฟ output นะครับมาจากไหนตรงนี้ก็มาจาก output ดี ซี นะครับมาจากตรงนี้นะครับมาจากตรงนี้ เซ็นเซอร์มานี่นะครับเซ็นเซอร์แรงดัน output ตรงนี้มา แล้ว feedback มาให้ สี่เก้าสี่ ที่ขาหนึ่ง เป็น Error Amp ชุด Error Amp นะครับก็ได้ ไฟเลี้ยง เหมือนกับ สี่เก้าสี่ทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ผมลอง ชุดหม้อแปลงชุด power transistor ชุดพัน การทำงานเป็นยังไง ก็ปรับให้ดูได้นะครับ ให้ดูได้นี่มิเตอร์ผมนะครับ มิเตอร์ผมมีสองตัว ไอชุดนี้ output อ่า input ไฟเลี้ยง power transistor นะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยง power transistor ประมาณร้อยโวลต์นะครับร้อยนิดๆ อันนี้ไฟ output จาก หม้อแปลง output นะครับ มิเตอร์ตัวนี้ volume ตัวนี้ผมจูนนะครับจูน จูนค่า สูงต่ำของ output นะครับว่าเท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวผมจูนให้ดูนะครับ จูน volume ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู volume ด้วย นี่นะครับ ถ้าผมจูน volume นะครับ ตัวนี้ จูนลงนะครับ จูนให้ไฟต่ำลงนะครับ นี่เข็มลงเห็นไหมครับ เข็มลงเดี๋ยวผมเปลี่ยนสเกล นี่นะครับ สเกลผมนี่นะครับ ปรับสูงได้นะครับ ปรับ ปรับไฟ สูงได้สิบโวลต์นะครับ ต่ำสุดผมมาเรื่อยๆสี่โวลต์ห้าโวลต์นะครับ มานี่มาหกโวลต์ได้นะครับหกโวลต์ได้ ห้าโวลต์ได้ไหม ก็มาได้นะครับนี่ห้าโวลต์ได้ สี่กว่านะครับ ประมาณห้าโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ ก็ไฟ output ได้แบบนี้ รูปคลื่นมีปัญหา ดูไม่ค่อยเข้าใจนะครับ รูปคลื่น เวลาปรับไฟให้ต่ำนี่รูปคลื่นหน้าจอ scope จะ กวนๆนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ รูปคลื่นดูไม่ไม่ค่อยเข้าใจ ว่า มัน เพี้ยนนะครับ เพี้ยนนี่นะครับ ผมปรับนี่นะครับ มัน รูปคลื่นมันจะหัวแตกหัวอะไรบ้างไม่ค่อยเป็นเหลี่ยม ครับไม่เป็นเหลี่ยม ถ้าไฟต่ำลง duty cycle มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ให้ดู duty cycle ที่ขา base นะครับ ขา base ขา base เดี๋ยวผม จัด scope แป๊บนึง สักครู่ครับ ผมให้ดูที่ขา base ของ ขาแปดอ่าครับ output นะครับ output ที่ขาแปดของ ของสี่เก้าสี่ครับ นี่นะครับสี่เก้าสี่ สัญญาณ เดี๋ยวจับ ground ก่อน ground อยู่ตรงไหน เดี๋ยวหา ground แป๊บนึง ground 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 มีสองชุดนะครับ ground แยก กันกับไฟเลี้ยง วงจรนะครับจร power กับ ground นี่นะครับ ตรงไหน สัญญาณนี่นะครับนี่ นี่นะครับสัญญาณดูช่องเดียว นี่ขาแปด นี่ขาแปดของ สี่เก้าสี่นะครับ ขาแปดของสี่เก้าสี่ได้แบบนี้ ผมจูนต่ำสุดนะครับแต่ถ้าจูน ให้โวลต์สูงขึ้นนะครับจูนสูงขึ้นนี่ ค่า duty cycle มัน จะเพิ่มขึ้นมานะครับกว้างนะครับมันจะกว้างขึ้น เห็นไหมครับกว้างขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อย เอ่อมันจะมีผลต่อ แรงดันเอาพุตนั่นเอง ถ้ามัน แคบมันกว้างนะครับ มีผลต่อเอาพุต ผมจูนให้ ไฟเอาพุตมันสูงมาเรื่อยๆนะครับ ด้าน duty cycle มันจะ กว้างขึ้นมานะครับกว้างขึ้นมา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ทดลองเพื่อให้ เห็นความสำคัญ ของสัญญาณแต่ละจุดนะครับสัญญาณแต่ละจุดว่ามันทำงานยังไงบ้าง ก็จะได้นำไป ประกอบการเรียนรู้นะครับเรียนรู้สอนนักเรียนเรื่อง พวกนี้พอดีนะครับก็เลย เอาไว้ให้นักเรียนได้ ดูนะครับได้ดูประกอบ อาการศึกษาค้นคว้านะครับสำหรับผมก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับเรียนรู้ไปด้วย ก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามก็ ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับผู้ที่สอนมานะครับขอบคุณทุกเว็บไซต์ ผู้มีพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ มีอะไรดีๆจะเอามาฝากนะครับเอามาฝาก ก็ทุกอย่างที่ทำไปนี่ก็เป็นการ เรียนรู้พัฒนาตนเองนะครับ จะนำมาฝาก แต่ละ ครั้งนะครับขอบคุณ ทุกคนนะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ